น่าจะเป็นกันหลายคนนะ อยากกู้เงินแต่ว่าติดบูโร บัตรเครดิตก็ค้างจ่ายหนี้เก่าก็ค้างอยู่ แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว วันนี้เรามีทางออกนะสำหรับสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรนั้น กู้ยังไงให้ผ่าน แล้วดอกเบี้ยแพงไหม วันนี้ก็มีคำตอบเช่นเดียวกัน เคล็ดลับให้กู้ผ่านง่ายๆ มาฝากกันด้วย ก่อนอื่นเลย สินเชื่อไม่เช็คบูโรก็คือสินเชื่อที่ธนาคารหรือว่าผู้ให้กู้ ไม่สนใจประวัติหนี้เก่าของเรา หมายความว่าถึงจะเคยเป็นหนี้เสียก็ยังมีโอกาสกู้ได้ ฟังดูดีใช่ไหม แต่มันไม่ได้หมายความว่าใครจะกู้ผ่านได้ง่ายๆนะ วันนี้เราจะมาสอนกันว่าทำยังไงให้กู้ผ่านง่าย เตรียมตัวกันยังไงให้ดี ข้อแรกเลย เตรียมเอกสารให้ครบ อย่าให้ขาดสำคัญสุดคือบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน หรือ statement ธนาคารย้อนหลัง สามถึงหก เดือน ใครทำอาชีพอิสระไม่มีสลิปเงินเดือน ใช้หนังสือรับรองรายได้ หรือให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีเราบ่อยๆ เพื่อโชว์ว่าเรามีรายได้จริง ข้อสอง เดินบัญชีให้สวย ไม่ใช่มีเงินเข้าหมื่น แต่ว่าเงินออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบนี้ธนาคารจะมองว่ารายได้เราหายไปหมด ควรให้มีเงินเหลือในบัญชีทุกเดือนบ้าง ธนาคารจะได้มั่นใจว่าเรามีเงินพอจ่ายคืน ข้อสาม มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือหาคนค้ำดีๆ ถ้ามีของมีค่านะ อย่างเช่นที่ดินรถยนต์ทองคำเนี่ยเอามาใช้ได้ ดอกเบี้ยจะถูกลง แต่ถ้าไม่มีก็หาคนค้ำสิ ที่มีรายได้มั่นคง มาช่วยเพิ่มโอกาสที่จะผ่านขึ้น ข้อสี่ ลดภาระหนี้ก่อนการยื่นกู้ ถ้าตอนนี้มีหนี้เต็มเพดานอยู่ ธนาคารก็ไม่อยากปล่อยเงินให้คุณ ลองปิดหนี้บัตรเครดิตหรือรวมหนี้เป็นก้อนเดียว จะช่วยให้เครดิตของเราดูดีขึ้น และข้อห้า ขอสินเชื่อในเครือธนาคารที่เราใช้ประจำ กดสมัครขอสินเชื่อวันนั้นเลย วันที่มีเงินเดือนเข้ามาในบัญชี เพื่อหลอกให้ธนาคารเข้าใจว่าคุณมีเงินเหลือค้างบัญชีอยู่ โอกาสผ่านการอนุมัติก็จะสูงกว่าตอนที่คุณไม่มีเงินเหลือในบัญชีเลย ก่อนกู้ต้องรู้ข้อดีข้อเสียของสินเชื่อไม่เช็คบูโรซะก่อน ข้อดีคือสมัครง่ายไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร อนุมัติไวได้เงินเร็ว ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วน แล้วก็มีตัวเลือกหลายแหล่งเงินกู้ ส่วนข้อเสียดอกเบี้ยสูงกว่าสินเชื่อปกติ บางที่สูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินอนุมัติน้อยกว่าสินเชื่อทั่วไป อาจจะมีค่าธรรมเนียมแอบแฝง มีความเสี่ยงถูกมิจฉาชีพหลอก และภาระหนี้สูงหากบริหารเงินไม่ดี แต่ละธนาคารเนี่ยก็มีเงื่อนไขต่างกัน หากเลือกตรงกับสถานะการเงินของตัวเอง โอกาสผ่านก็จะสูงขึ้น ตัวอย่างสินเชื่อไม่เช็คบูโรที่อนุมัติง่าย Paynext Extra True Money เงินเดือนเริ่ม หนึ่งหมื่น บาทสำหรับทุกคน เอ Money อนุมัติเร็วเงินเดือน เจ็ดพัน บาทสำหรับมนุษย์เงินเดือน Money Thunder สมัครผ่านแอปได้เลย อนุมัติง่ายสำหรับทุกคน Rapid Cash อนุมัติไวสำหรับมนุษย์เงินเดือน Finnix อนุมัติ ห้า นาทีสำหรับทุกคน Money Hub อนุมัติไวสำหรับมนุษย์เงินเดือน และถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ต่ำให้เลือกเป็นสินเชื่อที่เขารับลูกค้าอาชีพอิสระ หรือลูกค้าที่มีเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าสินเชื่อเหมาะกับคุณหรือเปล่า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วถ้ามีอะไรอยากบอกก็เม้นต์มาคุยกันได้